เรายังประคองตัวผ่านมาได้นะครับ ก็ยังสามารถเติบโตได้อยู่ อาจจะไม่ได้เติบโตมากมาย แต่ก็ยังเติบโตได้อยู่ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 ปีหลังเนี่ยอาจจะเห็นวิกฤตหลายๆอย่าง แล้วบางทีผมได้คุยกับบรรดาเพื่อนๆโบรกเกอร์ด้วยกัน หายไปครึ่งหนึ่งได้นะครับ ตอนนี้ ปีนี้หลาย ๆ คนก็จากมา2ก็มา4มา6มา8มาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดีใจแล้วก็ขอให้มาเที่ยวด้วยกันทุก ๆ ปี ให้ทุกคนเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน และเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงกิจกรรมต่างๆครับ ขอบคุณมากครับ
IBSC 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 IBSC.
IBSC
แชรวีสวัสดีครับ IBSC Broker Outing Party งานเลี้ยงประจำปีตอบแทนบุญคุณ ให้กับตัวแทนที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมในธุรกิจประกันภัย ยืนหยัดมาได้ผ่านมาทุกสภาวะโบรกเกอร์เล็กๆ ดูไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่มีฐานความมั่นคง ความเชื่อมั่น จากผู้ค้าจากตัวแทนที่คอยสนับสนุน และนี่คือวันพักผ่อนประจำปีเลือกเกาะช้าง เป็นมุมเอนกาย เป็นมุมส่งเสียงกรี๊ดและก็กลาสสนุกสนานกันไปตามภาษาของคนทุกวัยในนาม IBSC Broker ครับยาฮู IBSC สวัสดีเราพบกัน IBSC เรารักกัน ฉันรักเธอ IBSC เราสัญญาจะดูแล ติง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  ทำไมน่า เฮ้ย ได้เลยมา มาแล้วใช่มาแล้ว เปิดหน้ากากหน่อยเปิดหน้ากากหน่อยดันหน้ากากขึ้นไปบนนู้นหน่อย ดันหน้ากากขึ้นไปบนศีรษะหน่อยดันขึ้นไปนิดนึงจะถ่ายวิดีโออยู่ ยอดที่สุดแห่งภาพ ลงทุนอย่างแรง นานๆจะได้เป็นดารา
อ๋อมันโดนน้ำได้เหรอ มันโดนน้ำได้เหรอเมียว
ศีรษะมาแล้วเล่นกล้องได้เลย มาแล้วเปิดหน้ากากไว้ ยอด16 Pro ลงถ่ายให้ชัดเจนไปเลยเล่นของแท้ไปเลยจะได้มีภาพการเคลื่อนไหว โอ้ไปกลัวอะไรคะ นี่ลุงชายมาเก็บวิดีโอไว้แล้ว เอา หันมองกล้องเร็ว บ๊ายบายเย้เห็นไหม น่ารัก แต่รูปแต่รูปครอบครัว ได้หมดเลยเข้าไปเลย สุดยอดพี่น่ารัก
IBSC เขาต้อง
หน้ามาอึ๊บ แบบ long shot เลย ปล่อยยาว สุด มาแล้ว long shot ถ่ายแบบ long shot เลย long shot long shot เลยมาก
ไม่มีแว่นเลยอ่ะ แว่นคืนข้างบนไปแล้ว
มาแล้ว long shot เร็ว หันมาเร็วกล้องมาแล้ว หันมาเร็วเปิดหน้ากากเร็ว ถ่ายไปเลย ตัวไหน เห็นไหมไม่ได้เก็บให้หมดเลย ตาเข้ามาใกล้ๆ มาแล้ว
หายไปนะ
หายใจทั้งปากบ่ได้จมูกก็บ่ได้
หายใจได้หายใจทางปากได้
จะเฮ็ดอีหยังเนี่ย
ค่อยๆก้มลงค่อยๆก้มลง เอาหายใจหายใจนะหายใจนะหายใจนะไม่ต้องก้มลึกไม่ต้องฝืน หายใจได้ไหม โอเคนิ่งยาวๆยาวๆเลยทีนี้